ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วเอมิลเขาได้รู้สึกถึงการมาอยู่ของเวอร์กินทำให้เขาเกิดความกลัว และความกลัวนั้นก็ทำให้เขาคืนสติของความเป็นมนุษย์กลับคืนมา
แต่เขาก็ยังคงต้องแสดงท่าทางของเขาต่อไปเพื่อแสดงว่าเขายังถูกควบคุมอยู่ เอมิลที่ได้นึกถึงเวอร์กินและเขาก็ได้พูดออกมาว่าช่วยด้วยกินนี่จัง ด้วยคำวิงวอนของเอมิลได้กลายเป็นกุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงพูดว่านายเรียกหาฉันเหรอเอมิลจัง ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยนาย ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นก็ได้มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมา มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะเกิดขึ้นในฐานที่มั่นของเหล่าปีศาจ คนที่อยู่ที่นั่นก็คือเวอร์กิน สิ่งกีดขวางของเหล่าปีศาจนั้นเทียบไม่ได้กับความสามารถของเธอ ในการทำลายแม้กระทั่งเขาวงกตของลามาลิสไม่น่าแปลกใจที่เหล่าปีศาจจะตกตะลึง แม้แต่ มาซาฮิโกะที่ใจเย็นและเก็บสะสม ก็ไม่ได้คาดหวังถึงสิ่งนี้ เขามั่นใจในการดำรงอยู่ของเวอร์กิน แต่เขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะได้เผชิญหน้ากันก่อนที่เขาจะมีเวลาจัดการกับมัน และเขาก็ได้พูดออกไปว่าเวอร์กินคุณมาอยู่ที่นี่ทำไม พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็ตอบว่า คุณรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ แล้วมาซาฮิโกะก็ได้พูดว่าแน่นอนเจ้าควรจะร่วมงานกับเรา ราชาของพวกเราท่านเฟลเว เพื่อช่วยให้จักรพรรดิลูราล่า บรรลุถึงอำนาจสูงสุดหรือ พอดีเช่นนั้นเวอร์กินก็ได้ตอบว่า หากคุณเชื่อมโยงเข้ากับพระคาร์ดินัลเวิลด์คุณควรจะสามารถประสานไทม์ไลน์ได้ พอดีเช่นนั้นมาซาฮิโกะก็พูดว่าอะไร และเวอร์กินก็พูดตอบว่านั่นคือเรื่องราวที่ฉันพูดถึง ฉันขอจบเรื่องนี้ดีกว่า รู้ไหม มาซาฮิโกะรู้สึกสับสนมากทว่าส่วนสงบของเขาก็ยังคงคิดต่อไป ถ้าเขารู้สึกถึงการมีอยู่ของเวอร์กินก่อนหน้านี้ เขาก็จะสามารถจัดการกับมันได้ แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะมาอยู่บนโลกนี้ และมันก็เป็นความอัปยศของเขา แต่ทำไม ไม่มีทางที่สิ่งมีชีวิตอย่างเธอจะสามารถเคลื่อนที่ไปมาระหว่างมิติได้ แม้แต่ประตูนรกซึ่งเราทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะขยายมัน ก็ยังเรียกท่านคอนูออกมาไม่ได้ การดำรงอยู่ของเวอร์กินนั้นเท่ากับหรือว่ามากกว่าของท่านคอนู มันมีพลังเวทมหาศาลที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาปกติ แล้วเธอก็มาอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร และเขาก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเธอคืออะไร และพูดไม่ออก ถ้าเขาทำได้ เขาก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงความเป็นปริปักษ์ณจุดนี้ แต่ทว่า แล้วเขาก็ได้ถามเวอร์กินว่าคุณต้องการอะไร และเวอร์กินก็ตอบว่าเป็นข้อเสนอง่ายๆยุติการลุกรานของโลกนี้แล้วหนีไปอีกด้านหนึ่งแล้วฉันจะปล่อยเธอไปให้หลุดพ้นจากมือเพียงแค่ครั้งเดียว เวอร์กินหลังจากที่พูดจบเธอก็ยิ้มออกมาแต่คำพูดของเธอนั้นก็ซ่อนความโกรธเอาไว้ เวอร์กินเธอเกลียดชังผู้ที่พยายามที่จะทำร้ายคนที่รักของเธออามารีมาซาฮิโกะก็รับรู้ถึงสิ่งนั้นได้อย่างแม่นยำ และมาซาฮิโกะก็คิดในใจว่าแย่จังฉันคิดว่าเราเป็นศัตรูกันไปแล้วแต่ฉันก็ไม่เข้าใจฉันคิดว่าพวกเขาเป็นพันธมิตรของท่านเฟลเวต่างหากแต่เดี๋ยวก่อนนะการ synchronize timeline จิตใจที่น่าเกรงขามของมาซาฮิโกะก็ได้หมุนวนด้วยความเร็วสูงและจากขอบเขตคำพูดของเวอร์กินที่รั่วไหลออกมาเขาก็สามารถคิดหาคำตอบที่ถูกต้องได้ดังนั้นบุคคลนี้มาจากไทม์ไลน์อื่นเธอดูเหมือนว่าจะไม่รู้สถานการณ์ของพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่แปลกใจกับเรื่องราวของท่านเฟลเวและจักรพรรดิลูราล่าดังนั้นฉันก็สามารถสรุปได้ว่าเธอรู้สิ่งที่เรารู้ จนถึงตอนนี้พิจารณาจากการขาดการเปลี่ยนแปลงในคำสั่งของท่านคอนูจะต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นบางทีเธอก็อาจจะกระโดดมาจากพระคาร์ดินัลเวิลด์ไปสู่อดีตของโลกนี้ นั่นคือเหตุผลที่มาซาฮิโกะได้มาจากความคิดของเขา มันเป็นจิตใจที่ยอดเยี่ยมที่น่าชื่นชมแต่ก็น่าเสียดายที่ไม่มีเวลานำไปใช้จริง จะไม่มีการต่อรองมันเป็นงานที่หนักมากเกินไป นี่คือเหตุผลที่เขาตัดสินใจเวอร์กินก็ยังคงดูสบายใจแล้วก็ได้ยื่นมือไปที่เอมิลแล้วเธอก็ได้ดึงเขากลับมาแล้วก็เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่เธอกำลังแยกเอมิลอย่างระมัดระวังจากปีศาจที่สิงสู่เขาที่ใกล้จะดูดกลืนเขาอย่างสมบูรณ์ปีศาจตอนนั้นก็กำลังต่อสู้กับแต่มันก็เป็นเพียงแค่ของเรื่องของกาลเวลาจากนั้นเขาก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนั่นคือสิ่งที่มาซาฮิโกะตัดสินใจ และมาซาฮิโกะก็ได้พูดว่าความปรารถนาของเราก็คือให้ปีศาจและมนุษย์อยู่ร่วมกันและเจริญรุ่งเรืองร่วมกันแต่น่าเสียดายที่คุณไม่เข้าใจในสิ่งนั้นพอนี้เช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่าคุณรู้ไหมว่ารูปแบบชีวิตที่ชาญฉลาดไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ทางใดก็ทางหนึ่งพอนี้เช่นนั้นมาซาฮิโกะก็พูดว่าเฮ้อไม่ต้องสงสัยเลยแต่เรายอมแพ้ไม่ได้ และต่อมาเวอร์กินก็ตอบกลับไปอีกว่านั่นคือคำตอบของคุณและคอนโนก็พูดว่าถูกต้องเวอร์กินก็ได้หัวเราะเยาะแล้วเธอก็พูดว่านายมันโง่ได้เวลาไปกันแล้ว การต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ดวงตาของเหล่าปีศาจก็ได้เบิกกว้างขึ้นเมื่อการปรากฏกายอย่างกระทันหันของมนุษย์อย่างไรก็ตามผู้ที่ปรากฏตัวก็เช่นเดียวกัน นักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นสับสนยิ่งกว่าเหล่าปีศาจเสียอีก ก่อนหน้านี้เวอร์กินก็พูดว่าฉันกำลังถูกเรียกตัว แล้วเหล่านักรบก็พูดว่าอะไรนะ และเวอร์กินก็พูดว่าฉันต้องไปแล้วและเราก็ต้องไปช่วยเขา และเวอร์กินก็ได้หายตัวไปในทันใด ขณะที่พวกเขากำลังสงสัย พวกเขาก็ได้ถูกเรียกตัวไปยังสถานที่แปลกๆเช่นกัน และที่นี่ก็คือสิ่งที่เห็น ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเคลื่อนผ่านมิติ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ผ่านมิติด้วยซ้ำ จู่ๆมันก็เปลี่ยนฉากต่อหน้าเขา สรุปได้แค่คำเดียวว่า การเคลื่อนไหวในทันที และมันก็ยังเป็นพลังงานที่เหนือธรรมชาติที่คาดไม่ถึง ปกติแล้วมนุษย์จะทำได้เท่านั้น นำโดยเจนเซและคนอื่นๆ เป็นการกระทำของพระเจ้าที่เข้าใจยากในสถานการณ์เช่นนี้ แม้ว่าพวกเขาอยากจะพูดว่าถึงตาคุณแล้ว มันยากที่จะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร สิ่งสำคัญก็คือต้องหาว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เมื่อคุณประสบกับปัญหาเช่นนี้ ถ้าใช้สิ่งนี้กับงานด้วย และถ้าเข้าใจในสิ่งนี้ มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้น ก็ลุยได้เลยในกรณีนี้ ถือว่าโชคดีที่คนรู้จักแต่ละคนก็เจอหน้ากัน และเจรจากันแล้ว ในกรณีของเจนเซเขาก็ได้หันไปหาลูกศิษย์ของเขาและสหายที่ไว้ใจได้ ซึ่งเคยเป็นศิษย์และสหายของเขา อามารีมาซาฮิโกะ แล้วเกนเซก็พูดว่า มาซาฮิโกะ คุณไม่ใช่คนที่อ่อนแอที่จะถูกควบคุมโดยปีศาจ ฝ่าบาทก็รู้สึกเศร้าเช่นกัน ลุกขึ้นมาแล้วกลับมาที่นี่ เกนเซก็ได้เรียกเขาและตัดสินใจว่าจะดูแลเขาเป็นอย่างดีด้วยมือของเขาเอง และมือของเขาก็วางอยู่ที่ด้ามดาบของเขา และเขาตั้งท่าเตรียมสำหรับความพร้อม และรอคำตอบ และมินาโมโตะก็ตามหลังเขามาด้วยชุดสูท โดยธรรมชาติแล้วเขาจะเข้าแถวเรียงข้างๆ แต่เขาก็พูดว่า ยอมแพ้เถอะมาซาฮิโกะจัง ได้โปรดยอมแพ้ อย่าละสายตาจากหัวใจของตัวเอง เช่นเดียวกับเกนเซเขาก็ใช้กลยุทธ์เดียวกันเพื่อที่จะเรียกหาพวกเขา และเขาก็ยังเดิมพันว่ามาซาฮิโกะจะยังมีอัตราและหวังว่าเขาจะเอาชนะปีศาจได้ คนที่ถูกเรียกออกมาก็คืออามารีมาซาฮิโกะ แต่กลับได้ผลอย่างน่าประหลาดใจ ท้ายที่สุดตัวเองก็ไม่มีคำตอบว่าเขาจะเป็นปีศาจหรือว่ามนุษย์ และเขาก็พูดว่าฉัน และนั่นก็คือตอนที่มาซาฮิโกะเริ่มกังวล แม้แต่มาซาฮิโกะการพัฒนานี้ก็คาดไม่ถึงเกินไป ปัญหาก็คือการปรากฏตัวของเวอร์กินที่นี่ ไม่ใช่เพราะว่าเขาคิดว่าเขาสามารถเอาชนะได้ เขาจึงปฏิเสธข้อเสนอของเวอร์กินตั้งแต่แรก ตรงกันข้าม เขาหยุดการเจรจาเพื่อที่จะส่งเสริมสหายของเขา และเพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะแพ้ พูดตามตรงการปรากฏตัวของเวอร์กินอยู่อีกระดับหนึ่ง นี่ไม่ใช่สนามรบของผู้ที่มีความสามารถหรือไม่สามารถชนะได้ แต่ก็เป็นทางตันเมื่อมีคนต่อต้านพวกเขา ถ้าอย่างนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือถอนตัวจากที่นี่ ทางเลือกก็คือยอมรับข้อเสนอแต่ถูกปฏิเสธ ถ้าเขายอมทำตามที่เธอต้องการกลยุทธ์ทั้งหมดก็จะพัง และการปฏิบัติงานก็จะจบลง ในกรณีนั้น โทษทัณฑ์ก็จะตกลงมาที่ตัวเขาเองและพุซิโนล่า แต่มาซาฮิโกะก็ไม่ตรงไปตรงมาพอที่จะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่เขาก็รู้สึกสบายใจกับความพ่ายแพ้ของเหล่าปีศาจ หากมีสิ่งใดด้านมนุษย์ของเขาแข็งแกร่งกว่า และนั่นก็เป็นสาเหตุที่มาซาฮิโกะนั้นสั่นคลอนกับเสียงเรียกของเกนเซ หัวใจของมนุษย์ของเขาก็กำลังบอกให้เขากลับไปอยู่เคียงข้างของเกนเซ สติปัญญาของปีศาจได้ร้องออกมา ไม่เต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ เหตุผลของมนุษย์บอกเขาว่าตอนนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะวิ่งหนี ทุกสัญชาตญาณของปีศาจก็กลัวการคุกคามของเวอร์กิน ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็ได้ขัดแย้งกันเอง และก็ทำให้มาซาฮิโกะทรมาน และมาซาฮิโกะในด้านของมนุษย์ก็คิดว่า ฉันเห็นจุดอ่อนที่สุดของปีศาจก็คือการขาดการตระหนักรู้ในตัวเอง อย่างน้อยถ้าเขาได้รับชื่อ เขาก็จะทำให้รู้สึกมั่นใจในตนเอง ไม่ นั่นคือเหตุผลที่ฉันพิชิตปีศาจ ใช่ ฉันคืออามารีมาซาฮิโกะ ฉันไม่ใช่ปีศาจ อามารีมาซาฮิโกะก็อยู่ในความทุกข์ทรมานลักษณะที่เขาดูเหมือนมนุษย์ เมื่อเห็นปฏิกิริยาเช่นนั้น เกนเซและคนอื่นๆก็ตัดสินใจว่าไม่เป็นไร และเกนเซก็พูดว่าจำไว้มาซาฮิโกะ คุณมอบความจงรักภักดีให้ใคร คุณฝึกฝนทักษะดาบเพื่อใคร ความแข็งแกร่งไม่ใช่อะไร นอกจากความรุนแรง เว้นแต่จะเข้าใจอย่างถูกต้อง คุณลืมบทเรียนนั้นไปแล้วหรือยัง อามารีมาซาฮิโกะก็จำได้ เขาจำได้ว่าเขาได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิ และเขาก็จำได้ว่าควรใช้ดาบของเขาเพื่อปกป้องผู้ที่อ่อนแอ และมินาโมโตะก็พูดอีกว่า มาซาฮิโกะซัง และคอนโดซังก็ต่อสู้กันอย่างกล้าหาญจนจบ และการแพ้ต่อการต่อสู้ของพวกเขาฉันก็ชื่นชมทั้งสองคนอย่างมาก จนแทบจะทำให้ฉันตาพร่า แต่ทว่าเหตุผลที่คอนโดซังเสียชีวิตก็เพราะอสูร นายจะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหรอ มันไม่ใช่ความผิดของเหล่าปีศาจ แต่นั่นก็เป็นวิธีที่เวอร์กินได้อธิบายให้ทุกคนจงเชื่อ ไม่มีใครเข้าไปยุ่งและมันก็ไม่ได้โกหกทั้งหมด ดังนั้นเรื่องราวจึงได้ถูกระงับ แม้แต่มาซาฮิโกะก็ยังเชื่อ และมาซาฮิโกะก็พูดว่านั่นเป็นสิ่งที่ยกโทษให้ไม่ได้ และหัวใจของเขาก็ได้ลุกเป็นไฟที่ไหนสักแห่งในใจของเขา และมาซาฮิโกะก็ได้ยินเสียงอะไรแตกร้าว และเขาก็ได้หยุดคิดและฟังความปรารถนาของหัวใจ ในกรณีของเสี้ยนหัว ฝ่ายปีศาจก็ได้ร้องออกมา และเขาก็พูดว่านานแล้วนานๆทีจะได้เจอกันที่นี่ เราไม่ต้องการคำพูดระหว่างคุณกับฉัน เรามาสู้กัน หลี่จินหลงก็ได้ยิ้มออกมาอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมและได้ยกกำปั้นขึ้นและมันก็ยากที่จะเชื่อว่าเขาอายุแค่ห้าสิบเศษๆ ตอนนี้เขาก็ได้ถูกล้อมรวมเข้ากับปีศาจแล้วดูเหมือนว่าเขาจะฟื้นคืนความเยาว์วัยอีกครั้งที่ดุร้ายยิ่งขึ้นและเขาก็เป็นหมกมุ่นอยู่กับเสี้ยนหัวและเสี้ยนหัวก็ได้พูดว่าคุณเป็นคนดื้อรั้นฉันจะต้องโจมตีเธอสักกี่ครั้งเธอถึงจะยอมรับความพ่ายแพ้ และหลี่จินหลงก็ได้พูดว่าถ้าเธอไม่ฆ่าฉันฉันก็ไม่มีวันยอมรับความพ่ายแพ้หรอกคุณดีกว่าฉันแน่นอนแต่นั่นก็เป็นอดีตไปแล้ว ข้าจะท้าทายเจ้าและให้ต่อสู้ต่อไปจนกว่าข้าจะชนะเขาต้องการรับตำแหน่งผู้สืบทอดโดยชอบธรรมของหมัดมังกรแม้ว่าหลี่จินหลงจะกลายเป็นปีศาจแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถละทิ้งความทะเยอทะยานของเขาได้และต่อมาเส้นหัวก็พูดว่าความภาคเพียรของคุณเป็นสิ่งเดียวที่น่าชื่นชม พอเส้นหัวพูดจบหลี่จินหลงก็ได้พูดว่าหยุดหัวเราะถ้าฉันเอาชนะได้ไม่ว่าด้วยวิธีใดมันก็คือความชอบธรรม ทันทีที่เขาพูดจบหลี่จินหลงก็ได้ปลดปล่อยแรงผลักดันออกมาเขามีอาวุธอยู่ในมือและไถลไปบนพื้นเพื่อปิดระยะห่างด้วยการเคลื่อนไหวเพียงแค่ครั้งเดียวหมัดขวาที่เขาโจมตีมาก็เหมือนกับลูกปืนขีปนาวุธ พลังงานที่เกิดขึ้นมาจากนิ้วเท้าของเขาก็เพิ่มแรงกระตุ้นจากการหมุนเวียนของสะโพกของเขาได้หลอมรวมเข้าด้วยกันกับหมัดที่เฉียบแหลมด้วยการเพิ่มพลังของปีศาจมันก็มีพลังมากจนคนธรรมดาจะถูกทำลายจนยุ่งเหยิงเส้นหัวก็ยังคงประสบความสำเร็จถ้าเธอสามารถรับมันได้อย่างถูกต้องแต่เขาก็กระโดดเต้นอยู่บนไม้เพื่อยักไหล่ปิดช่องอำนาจนั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดมือของเสี้ยนหัวก็ได้ถูกห่อหุ้มไปด้วยสายฟ้าสีม่วงและมือซ้ายของเธอก็แนบสนิทกับหมัดที่กำลังจะใกล้เข้ามา และคว้าหมัดเพื่อใช้ประโยชน์จากพลังงานแรง และคว้าที่หมัดนั้นเพื่อใช้ประโยชน์จากแรงพลังงานผลักดันและเธอก็ได้หลบแล้วดึงหลังของหลี่จินหลงและเธอก็ได้ผลักหลี่จินหลงกลับมาแล้วกระแทกลงกับพื้นจากนั้นก็ใช้หมัดขวาอย่างอิสระของเธอเล็งไปที่ด้านหลังของศีรษะและก้านคอของหลี่จินหลงในการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมที่น่าทึ่งหลี่จินหลงอยู่ท่ามกลางความเร็วอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาและอยู่ในตำแหน่งที่หมัดที่จะปล่อยออกมาไม่สามารถช่วยอะไรได้แต่ก็ทำตามที่เขาจะถูกบังคับนอกจากผลกระทบที่ฉีกผ่านร่างกายของเขาแล้วเขาก็ยังโดนจุดสำคัญด้วยมันไม่ได้ปลอดภัยสำหรับหลี่จินหลงแต่แม่ทัพปีศาจหลี่จินหลงก็ยังคงทำงานได้ดีจิตวิญญาณของการต่อสู้ของเสี้ยนหัวก็แข็งแกร่งมากจนปีศาจธรรมดาจะถูกทำลายในทันทีแต่เขาก็ยังคงยืนขึ้นได้และหลี่จินหลงก็ได้พูดว่า เจ็บนะถ้าเป็นลูกน้องของฉันก็คงจะตายไปแล้วพอนี้เช่นนั้นเสี้ยนหัวก็พูดว่าคุณก็ยังคงเข้มแข็งเหมือนเดิม และหลี่จินหลงก็ได้ตอบกลับมา แน่นอนคุณก็คงจะไม่สนุกกับมันถ้ามันจบลงด้วย หลังจากการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เสี้ยนหัวก็ได้หัวเราะอย่างร้อนแรงที่หลี่จินหลง ที่หลี่จินหลงไม่เป็นอะไรเลย และเสี้ยนหัวก็ได้เดอะลิ้นของเธอ แล้วก็พูดว่าคุณเป็นคนหยาบคาย แต่หลี่จินหลงก็ตอบว่า เธอคิดผิดแล้ว เธอคิดว่าฉันหมายถึงอะไร หลี่จินหลงก็ไร้เดียงสาเกินคาด แต่เสี้ยนหัวก็ไม่ได้สนใจกับมันและโจมตีโต้กลับต่อไป การจับคู่ที่เป็นกลางมากขึ้นก็คือ บิลลี่ตัวแทนหน่วยสืบราชการลับของสหภาค และเดวิดดีแกนผู้บัญชาการกองเรือ
อาซาลีแกรนด์เซาท์ซี
ของสหภาค แล้วก็ได้พูดว่า นายท่าน ท่านถูกตั้งข้อหาก่อกบฏ ข้าแนะนำให้ท่านพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจในศาล พอดีคำพูดนั้นอีกฝ่ายก็พูดว่า ให้ฉันได้บอกคุณว่าฉันไม่เหมือนกับมนุษย์ที่เหลือ ฉันไม่ได้ถูกตัดสินโดยกบฏของมนุษย์ และบิลลี่ก็ได้พูดว่า ฉันจะบังคับคุณ ถ้าคุณต่อต้าน ฉันได้รับอนุญาตให้ได้ยิง และฉันก็จะไม่ลังเลที่จะทำเช่นนั้น พอดีเช่นนั้น เดวิดก็พูดว่า อย่าทำให้ฉันหัวเราะ ตอนนี้ฉันก็อยู่เหนือขอบเขตของมนุษย์แล้ว และไม่คิดว่าของเล่นแบบนั้นมันจะได้ผล ขณะที่เดวิดหัวเราะเยาะ เบลลี่ก็ได้เหนี่ยวไกปืนโดยที่ไม่ลังเล แน่นอนว่าการเล็งไปที่ศัตรูเป็นกลยุทธ์ที่พื้นฐานมาก และเขาก็ยิงกระสุนด้วยจิตวิญญาณของการต่อสู้ทั้งหมดของเขา หนึ่งนัดต่อหนึ่งวัน กระสุนนั้นทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อให้ทุกอย่างที่เขามี มันก็มีอายุการใช้งานเพียงแค่สัปดาห์เดียว มันจึงมีเจ็ดรอบในสต็อก อาวุธปืนของเขาเป็นปืนพกลูกโม่ และนั่นก็มีกระสุนหกนัด แต่ละนัดก็เป็นกระสุนที่ร้ายแรง มอคคับเวอร์ อาวุธปืนของเขาก็ได้ถูกดัดแปลงโดยเวอร์กิน มันไม่ได้กลายมาเป็นอาวุธระดับตำนาน พลังของกระสุนปืนก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพียงพอที่จะเจาะทะลุเข้าไปในแนวป้องกันของเดวิด ทันใดนั้นเดวิดก็ได้ตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อกระสุนนัดแรกพุ่งเข้าไปใส่ที่หัวใจของเขา มันเป็นเพราะว่าเขาปล่อยให้ความประมาทของเขา นอกจากเวอร์กินแล้วเขาคิดว่าคนอื่นๆไม่มีท่าทีที่จะเป็นภัยคุกคาม และนี่มันก็แย่เกินกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็อดไม่ได้ที่เขาจะสงสัยว่าทำไมเขาถึงต้องตกตะลึงกับสิ่งนี้ เดวิดก็คิดว่าการเป็นปีศาจก็ทำให้เขาเป็นอิสระจากความกลัวตาย ไม่มีทางหนีจากความเจ็บปวด และจะเจ็บปวดได้หากว่าคุณเป็นมนุษย์ แต่ในฐานะของปีศาจเดวิดก็คิดว่าเขาก็ยังคงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมันหรอก แต่ปืนของบิลลี่ก็เป็นอันตรายต่อตัวเขาเอง การตระหนักรู้สิ่งนั้นก็ทำให้เดวิดหวาดกลัว ความอ่อนแอของจิตใจของมนุษย์ได้ครอบงำเจตจำนงของปีศาจ นี่เป็นการคำนวณที่ผิดพลาด ที่ไม่คาดคิดสำหรับปีศาจได้สิงสู่ในตัวของเดวิด เพราะจิตใจของเดวิดอ่อนแอ การครอบครองจึงเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ตอนนี้ความอ่อนแอนั้นก็ได้กลายมาเป็นจุดอ่อนของเขาเอง เมื่อมองถัดไปจากเขาหลี่จินหลงก็กำลังต่อสู้อยู่กับเสี้ยนหัว เดวิดก็สับสนกับเรื่องไร้สาระนี้ และบิลลี่ก็ได้พูดว่าคุณเปลี่ยนมุมมองหรือยัง บิลลี่ก็ได้เดินหน้าต่อไป มันไม่ใช่การต่อสู้ที่สามารถเอาชนะได้ เขาจับการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามไม่ทัน มันทำให้เขาอารมณ์เสีย และทำให้เขาคิดว่าเขามีข้อได้เปรียบ เขารู้ดีว่าการได้เปรียบเท่านั้นจึงจะสามารถเอาชนะได้ และบิลลี่เขาก็เหลือกระสุนอยู่อีกแค่หกนัดเท่านั้น อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องบรรจุกระสุนหนึ่งนัด และเขาก็ไม่คิดว่าคู่ต่อสู้จะยอมให้เขายิง หากเขาไม่สามารถจัดการภายในกระสุนห้านัดที่เหลือ ความพ่ายแพ้ของบิลลี่ก็จะถูกตัดสินทันที และที่นั่น เป็นเพราะว่าเขากำลังคิดอย่างนั้น บิลลี่จึงลังเลที่จะยิงทุกรอบของเขา ในขณะนั้น ชายทั้งสองคนก็คิดพร้อมกันว่าถ้าไม่สู้ก็จะแพ้ ทางตันก็ได้หยุดลงโดยไม่ได้คาดคิด ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ เลยพบกันใหม่คลิปหน้า